ก็สวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผมในเกม Roblox map Blox Fruits นะครับ ใช่ครับ map Blox Fruits เห็นเพื่อนผมอยู่นี่ด้วยชื่ออะไรนะ ทำ51เลยโอเคช่างเถอะ วันนี้ผมจะมารีวิวผลแสงตื่นกันนะครับ ผมจะมารีวิวผลแสงตื่นนี่มัน ยังไงดีให้มันดีดีแล้วกัน ต่อ เดี๋ยวผมคลิปนี้จะล่าค่าหัวด้วยมาลุ้นกันว่าผมจะล่าได้ไหม ตอนนี้ผมเล่นจนเวลตันแล้วนะครับคนมันหล่อเท่ครับเดี๋ยวนี้มีผลอะไรขายบ้าง วันนี้กะว่าจะสุ่มผลสักหน่อยเก็บผลไม่ลงดัน ไม่รู้จะลงดันอะไรเพราะผมทำผลแสงตื่นหมดแล้วอ้าวเฮ้ยยังขายอยู่เหรอ เปลี่ยนใจแล้ว ซื้อนี่เลยแล้วกันบ้านรวยคนมันบ้านรวย title unlock หรือ lavish living new title night owl อะไรเนี่ย โอเคนี่ผลอะไรเนี่ยผลของบิ๊กมัมอะ ค่าซูคืออะไรเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เชื่ออะไรวะเนี่ย ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นนะผลบิ๊กมัมผมก็ไม่เคยดูเขารีวิวนะครับ ถ้ากูเสียตังค์เปล่าไหมกูไม่กลัวตังค์กูบ้านรวย เฮ้ยเชื่ออะไรวะเนี่ย ขอโทษนะครับแต่ผมเล่นโง่ไป ก็ขออภัยด้วยแต่ผมเล่นโง่ผมไม่รู้จะเล่นไม่เป็นจริงๆไม่ถึงผลนี้กูเล่นไม่เป็นพวก ทำไมครับใครกลัวบ้านผมรวย ก็บ้านรวยมีเงินเป็นล้านอะเงินไม่รู้จะใช้ทำอะไรแล้วนอกจากเอาไปลงดัน ไม่ก็ทำดาบใหม่แต่กูไม่รู้จะทำดาบอะไรไง ช่างเหอะ กูไม่เอาอะ ผลอะไรไม่รู้กูไม่เอาผลโซ่เฮ้ยต้นไม้มาจากไหนเนี่ย จะรีวิวผลแสงตื่นเฮ้ย ใครจะว่าผมยังไงก็ช่างผมบล็อกหมดนะครับ ผมบ้านรวยผมอยากใช้ผลนี้ผมก็ใช้ได้ โอ้โหต้นไม้ขึ้นเนี่ย เดี๋ยวมันก็หายเองนะโอเคโอเค โอเคนะ ก่อนอื่นเปิดฮาคิก่อน นี่มีหมวกฮอลโลคาวแล้วก็เคียวคาวสู้กับบอสอะไรสักอย่างเนี่ย นี่ผลแสงตื่น skill F มันจะเลี้ยวได้บินแบบเลี้ยวได้โอเค มันมาสู้บอสโดฟามิงโกสินะแต่ผม จะไม่แกล้งมันดีกว่า ผมเจอเหยื่อรายใหม่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย ชี้นี่ก็ไปแกล้งคนอีก เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนไหนไหน อ้าวข้าหัวไม่ drop มันเลเวลน้อยเกินโอ้โหจะให้เลเวลน้อยได้ไงกูดู กูเวลตันไอ้เหี้ยแล้วกูไปลุยกับมัน ใครจะไปลุยมันได้อีมันจะสู้อะไรกูได้กูเวลตันน่ะ มาสุ่มผลกันสไปฟุต ผมได้ผลเกลืออีกแล้ว รู้ไหมผมจะทำไงผลเกลือ ก็เก็บไว้ลงดันครับ อย่าหนีดิอย่าหนีดิครับพี่น้องอย่าหนีอย่าหนี โอเคเดี๋ยวค่อยรีวิวหลังของ PVP ก่อน รีวิวในเซิร์ฟ PVP ก็ได้แต่กูไม่มีเซิร์ฟไงปัญหาอะ กูไม่มีเซิร์ฟ PVP สักแอะเดียว โอ้หนีเหรอ ใช้ superhuman ไล่กระทืบแม่งดีกว่ามา โอ้อย่าหนีพวกหนีเรียกพวกกระจอกครับไอ้พวกที่หนีเรียกพวกกระจอก เฮ้ยลุมเหรอ โอ้เช่นนั้นไอ้พวกไอ้เด็กคนนั้นที่กูจัดการเมื่อกี้ มึงหนีเหรอ ไอ้พวกที่หนีเขาเรียกพวกกระจอกพูดตรงไอ้กระจอก แต่จริงมาหากูมาไอ้เหี้ย หนีกูเขาเรียกพวกกระจอก ขอโทษที่ผมเล่นกากเกินร้อนก็ร้อน อากาศร้อนเลยเนี่ย โอ้โห โคตรเบาอีกโคตรแรง กว่าเวลยังไม่ตันหรอกเอ้า หนีแม่งดีกว่าสู้ไม่ได้ ไม่ใช่หรอกไอสัตว์หลบอย่างเดียวแน่จริงมึงอย่าหลบดิกากเอ้ยไอ้กาก เอ้ย pro player อยู่พอสมควรที่นี่ เดี๋ยวก่อนให้กูได้เปลี่ยนผลก่อนเถอะงั้นมึงก็ตายเนี่ยมึงไม่รอดถ้ากูไม่ได้เปลี่ยนใช้ผลมังกร กูมาเซิร์ฟปกติแม่งไม่สงบแน่กูไม่ได้รีวิวผลแสงแน่ แต่ผู้คน เห็นคร่าวๆแล้วแหละไอ้เหี้ยลิ้นพันกันชิบหายห่วยเอ้ย คุณคงเห็นคร่าวๆแล้วแหละว่าผลนี่เป็นยังไงเนี่ย skill F มันเป็นบินแล้วเลี้ยวได้ โอ้ผมจะได้รีวิวแม่ง วุ่นวายชิบ นี่ โอเค นี่ครับนี่คือ ผลแสงตื่นนะครับ ดู skill หนึ่งกันนะครับ skill หนึ่ง จะเป็นการยิงธนู อย่างนี้ เปี้ยงตูมเห็นไหม การยิงธนู skill X นี่ มันจะไม่มีการชาร์จนะครับ skill X คือกดปุ๊บปล่อยเลยอะไรเงี้ย ดู skill Z ใหม่นี่ยิงธนู ตูม โอเค skill X ใหม่เนี่ย นี่คือ skill X คือการปล่อยมีดรัวๆดาบรัวๆ skill Z คือยิงธนู skill X คือไอ้นั่นอะไรวะ ปล่อยลูกธนูรัวเอ้ยปล่อยไม้มีดรัวๆไป skill C นี่ดูนะ ตุ้มคนเห็นคนยังไม่เห็นผลอะไร งั้นเดี๋ยวผมไปลองก่อนไม่รู้บอสเกิดยังเดี๋ยวจะมาลองให้ดู บอสยังไม่เกิดอีกเหรอวะ หรือโดนเกิดแล้วเดี๋ยวจัดการทิ้ง C นะครับท่านผู้ชม skill C เป็นไงเป็นยังไงอย่างที่เห็นนะ skill C จัดว่าแรงใช้ได้ ครับ skill C ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ นี่ skill C เอาโอ้ชี้ไม่ทัน ใครทักนี่ยิง เดี๋ยวผมจะลอง skill C ใหม่นะครับ นี่อย่างที่เห็นครับ skill C เฮ้ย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  เออเอาไปเอาไป นั่นแหละ skill C เตะถ้าเตะโดนคือมันจะโค้งกลางอากาศเลย ชื่อนี่มันเล่นลิ้นเหรอกูรู้อยู่ว่ากูเป็นยังไง กูรู้อยู่ว่ากูโหดอะ นี่ไง skill C เป็นไง คนดูเห็น skill V แล้วใช่ไหมรอ cooldown เสร็จก่อนเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกรอบ skill V เอ้ยถูกแล้วถูกแล้ว skill C คือเตะแล้วมันจะเตะขึ้นอากาศด้วยปิ๊บปิ๊บปิ๊งเปี้ยงอย่างที่เห็น skill V จะเป็นการเหมือนส่งแท่งแหลมๆลงมาเนี่ย นี่แล้วก็มีเป็นสเก็ตอย่างนี้โคตรสวยเลยเป็น skill ที่สวยมาก นี่ skill C นะครับเตะเปี้ยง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  อย่างที่เห็นน่ะ skill V ให้ดูแค่นี้แหละ ไป skill F คุณคงรู้แล้วบิน เปี้ยงเปี้ยง เปี้ยง เปี้ยง เปี้ยงเปี้ยงร้อนเว้ย ใครมันทักมา อยากได้ผลปีศาจนะไม่ใช่เหรอ ให้ผลฟินิกเลย งั้นกูก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วผลฟินิกอะ ผลอุกกาบาตกูด้วย กูก็ไม่ได้ใช้กูเก็บไว้ก่อน โอเค กูรีวิวผลแสงตื่นละ เดี๋ยวมาล่าค่าหัวกัน ใช่ผลมังกรล่าค่าหัวนี่แหละ เวียนเลยร้อนชิบ โอ้ ใครมา sorry มึงนะเจอเดี๋ยวมึงเจอ ใคร เดี๋ยวปิดช่องแชทก่อนมา ไอคนไหนมันห้าว มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนไอคนนี้ เฮ้ย อย่าบอกนะออกเกมไปโอ้ สงสัยว่ามีเหตุจำเป็นในการออกเกมนั่นแหละนะ คนจะมา PVP ไม่ได้ PVP เลย โอ้ เดี๋ยวนะ ไอ้ 94X อะไรนั่นน่ะไอ้ฝั่งมารีนฟอร์ดอะเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอถ้ามึงออกมานะ เฮ้ย โรงงานตื่นเว้ยโรงงานเปิดเว้ยเฮ้ยโรงงานเปิด โรงงานเปิดเว้ย ทีนี้แหละ ไม่ยังเลย ปุ้มเป็นไงมึงเป็นไงมึงเป็นไง ถล่มกันให้เละเอ้า ฮ่าฮ่า คงไม่มีใครแอบร้อยหลังนะแอบมาล่าค่าหัวเนี่ย โหตีโรงงานกันเถื่อนมากเฮียโคตรเถื่อนเอ้ยเดี๋ยว skill C ต้องกดค้างอย่าลืม เฮ้ยโอ้โหเฮียเถื่อนเถื่อนจริง ไม่เถื่อนจริงอยู่ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว วะ กูไม่ได้เลย มันสุ่ม drop ผลเลย ตีโรงงานแล้วมันสุ่ม drop ด้วยไง กูเพิ่งแปลงร่างเป็นมังกรแม่งให้กูออกเลย เดี๋ยวนี้มันจะมีใครมา PVP กับกูไหม ฮะ ต้องให้หัวร้อนเนี่ย โอ้ย ผลไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเก็บไว้ลงดันดันหับดันหับพวก ดันหับพวกมึงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวบักกระโดด วันนี้ PVP ไม่ได้เลยมีแต่คู่โหดทั้งนั้น กี้อะไรนะผลมังกรเหรอ ใช่มึงใช่ไหมเออไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ ไอ้คนนั้นจำชื่อไม่ได้มันอยู่ไหนวะไอ้ซีวูฟมาแล้วไอ้ซีโวซีโรซีรอบอะไรนะซีรูฟ เฮ้ย มันอยู่ไหนกันหมดวะไอ้พวกนั้นนะกูอยาก PVP ล่ะหัวจริงพวกคนโหดแม่งหายไปไหนกันหมดวะ มันห้าวนักไม่เชื่อ พอกูมากันจริงแม่งหายกันหมดเลยหายเกลี้ยง ผมไม่รู้นะถ้าใช้เป็นอาจจะใช้ดีก็ได้นะผลบิ๊กมัมเมื่อกี้เนี่ยผลโซผลบิ๊กมัมเห็นเขาว่ากันนะ เออจริงสิ ลงดันสายฟ้าได้ไง แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไม่มีตังค์เฮ้ยไม่มีผลสายฟ้าให้สุ่มได้ก่อนแล้วกัน ราคากี่บาทเนี่ย 2,100 Robux โอ้แมว ไม่ทำไมผลพระไม่ขายกูไม่เอาผลสั่นสะเทือนกูจะเอาผลพระ เฮ้ย ไหนอีกเนี่ย นี่ไงพิษโสแสง เฮ้ย หนีกูไม่พ้นหรอกกูจับมึงได้ด้วยกันนะ ฮ่าหนีขึ้นอากาศแบบกูเลยเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนกูโดนหนีกูหนีขึ้นอากาศเหมือนกัน โอ้กูเร็วกว่ามึงอีก เร็วเท่ากันวะเร็วเท่ากันนี่แค่เลี้ยวได้ ตอนมึงหนีสุดขอบฟ้ามึงก็ไม่สามารถหนี PVP กูได้ <laughs> หนีไปเถอะกูต้องเล่นเล่นอะไรกับบิชินี่ด้วยวะ ไง เฮ้ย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 โนโนอะไรเนี่ย ไม่น่า PVP สนุกวะไอตัวเจน่ะน่าจะ PVP สนุก โอ้ชื่อไอ้ลืมไปนี่มันไอ้ลาวานี่หว่า ไอ้ผลลาวานี่กูไม่เอา กูหาใคร PVP ไม่ได้เลยโอ้พระเจ้าจอร์จคนร้อนเลย เฮ้ยผลสายฟ้า โหตัวนี้ก็ปิด PVP ก็ พอเลิกเล่นเล่นเลิกเล่นร้อน เลิกเล่นร้อน ร้อนอีก ไอ้สุพีมไอ้ซุปเปอร์ฟอร์มี โอ้ชิ โอ้เอ็นไง ไอ้ผลแสง ไอ้ super for me ผลแสงอะไรซุปเปอร์เลยนะ ไม่ ซุปเปอร์ save super me ไม่ใช่ save super me save supreme อีชี่ ไหนก็ไม่มีค่าไม่มีใครจะมากวนแล้วผมขอรีวิวผลแสงต่อเลยด้วยกัน นี่ผลแสง skill หนึ่ง skill หนึ่งจะเป็นอย่างนี้ นี่แล้วก็ นี่ ยิงธนูอย่างนี้ อุ้ม นี่ คือผล skill X Z กับ X และนี่คือปุ่มตัว C ปิ้ง ตัว V นี่ครับผมตัว V ครับท่านผู้ชมนี่ เย่ เฮ้ย โอเคไอ วัน ANT เหรอ AN 1 2 get B B เลยวะ เชื่อไม่ออก B O U N T Y B O U B O U N T Y I want to get booty I want to get booty กูต้องการค่าหัวเอา จะเจอผู้ต่อสู้สนุกแล้ว ชักเจอคู่ต่อสู้สนุกแล้วสิ โอ้นี่เข้า safe zone เหรอ โอ้ชิบหาย ผลหนวดขาวเหรอ ชิ้นนี้ก็เก่งใช้ได้นะ เดี๋ยวมันถึงครึ่งกูหรอกมา จะไปไหนเนี่ย เฮ้ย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 ฟิงโอ้ชิตเกือบไม่ทัน เช่เกือบไม่ทัน ยังก็ใช้เนตรสังสาระแต่คนละเรื่อง เฮ้ย กูว่ากดง้างไว้ว่าจะเตะแม่งสักหน่อย โดนแค่ skill แรกกูไปมึงก็ไม่รอดแล้วเอาโดนผลดำอีก เอาผิดตัวเหรอ อยู่ไหนอะ อย่าออกนะเว้ย เฮ้ยมันเล่นโปรแล้วเหรอ เออมึงเอาเหรอเออเอาเหรอ ไอ้ชิ้นนี่มันโหดจริงเหรอเฮียเฮ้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 ยหนีหนีไม่ใช่กูหนีจริงไม่ใช่กูกลัวเฮียไอ้ชิ้นนี่โหดจริงว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กูเดี๋ยวกูขึ้นบนท้องฟ้า ตามกูให้ได้ดิกูเลี้ยวเนี่ย เฮ้ย เอาดิตามกูให้ทันดิ โอ้ชิดมันดักกูทันไม่น่าท้าเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเอาโอ้ ยอมแล้วควาย แม่ง กูยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้วกูหนีไปตรงนั้นก็ได้ จะตามกูมากูยอมแพ้ไอ้ควายกูยอมกูไม่ยอมเสียค่าหัวเด็ดขาด ควายเฮียกูควรรัวเกินไอ้เชี่ยเข้า safe zone ไม่ได้อีก พวกที่ทำคนอ่อนแอเขาเรียกพวกกระจอกซึ่งเหมือนนี่ซึ่งนั่นคือกูไปแกล้งเขาอีกคุย กูไม่ยอมเสียค่าหัวหรอกเวน เฮ้ยเหี้ย ชื่ออะไรวะไอเพเต้ ไหนไอชื่อไหน มามึงมาดิ เก่งนักเหรอ ที่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนจีจีพ่อง เดวิลชิวเหรอ แม่งไอ้พวกนั้นมันลุมกูเปล่าวะ ผมไม่พิมพ์ด่าเขาหรอก GG damn it แปลว่าแม่งเอ้ย GG อะไรเงี้ย เสียค่าหัวไปกูหาใหม่ก็ได้วะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมครับอย่าว่าผมเลยผมเล่นไม่เก่ง เฮ้ยร้อน